สรุปหลังบ้านมีเอี่ยวหรือเปล่านะคะ วันนี้ดราม่าซีนค่ะ จะมาคุยซีนหลังบ้านกันบ้างว่า จริงๆ คนใกล้ตัวหรือว่าคนรักของเหล่าบอสดาราเนี่ยมีผลกับชีวิตแค่ไหนนะคะทำไมชาวโซเชียลถึงเพ่งเล็งไปหนึ่งในนั้นค่ะก็คือพลอยอัยดานั่นเองนะคะ หรือว่าเมียของกันนั่นแหละนะกันตถาวรหรือจะบอกว่าเป็นภรรยาสุดที่เลิฟก็ว่าได้นะคะ ก็มีการตั้งคำถามมากมายว่าสรุปเนี่ยพลอยจะโดนไปด้วยหรือเปล่ากับเคสนะคะหลอกลวงประชาชนแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเคยโพสต์หาลูกทีมเหมือนตัวเองเป็นแม่ข่ายนะคะ แต่ล่าสุดที่กันกันตถาวรมาชี้แจงไว้นะคะ ก็บอกว่าตัวเองเนี่ยได้ตรวจสอบเอาสินค้ามาลองใช้ แล้วพลอยถามว่าดีหรือเปล่า กันบอกว่าดีนะ แล้วก็บอกพลอยว่าถ้าอยากทำธุรกิจเป็นของตัวเองก็ทำเลยนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นหนังม้วนหนึ่งนะ แต่มีคนไปขุดค่ะบอกว่าจริงๆในอดีตมันไม่ใช่แบบนี้นะมันเป็นหนังคนละม้วนค่ะ เพราะว่าในคลิปเนี่ยมีการถามว่ากันเนี่ยรู้จักนะ ดิไอคอน Group ได้ยังไงใช่ไหม คราวนี้เนี่ยเขาก็มีคำตอบนะคะ กันบอกว่าผมรู้จัก ดิไอคอน เนี่ยต้นเหตุมาจากภรรยาคุณพลอย ก็คุณพลอยก็นั่งศึกษาอยู่เป็นบริษัทขายของออนไลน์นะคะ แล้วก็บอสพอลก็ถามต่อว่าอ้าวแล้วกันรู้จักใครบ้างล่ะนะกันก็บอกว่ารู้จักคุณป้องณวัฒน์คุณโดมปกรณ์ลัมคุณบอยปกรณ์รู้จักหมดเลย ทั้งสามคนมาเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าของที่นี่ และกันก็บอกต่อว่าผมเชื่อว่าพี่เลือกถูกคนแล้ว นอกจากเป็นตัวท็อปๆระดับประเทศน่ารักกันหมดทุกคน เขาก็ต้องมั่นใจในระดับหนึ่ง ซึ่งต้องเป็นระดับที่สูงมาก ไม่งั้นก็คงไม่เอาชื่อเสียงตัวเองมาแลก การันตีว่าสินค้าดีจริงนะจ๊ะ ถ้าไม่ดีเขาคงไม่กล้าทำแบบนี้ และบอสพอลก็ยังเปิดใจกับรายการหนึ่งนะคะ ถึงพลอยอัยดาว่าภรรยากันเนี่ยเคยเป็นตัวแทนจำหน่ายนะ แต่ว่าหยุดไปเพราะว่ามีลูกนั่นเองนะคะ ซึ่งในกระดานโซเชียลดังนะคะ เขาก็มีคนขุดค่ะแหมขุดเก่งถือจอบถือเสียมกันเลยนะคะ เป็นภาพที่คุณพลอยเองเคยโพสต์ลงโซเชียลนะคะ บอกว่ามาแล้วจ้า ถ้าใครพลาดงานครั้งก่อนแม่เปิดรับสมัครตัวแทนขายของออนไลน์ปั๊วปั๊วปังปังยุคนี้ต้องปรับตัวธุรกิจออนไลน์คือทางรอดค่ะ แม่รับสมัครทั้งสต็อกและไม่สต็อกในไทยและต่างประเทศ เปิดรับสมัครไปรอบก่อนทีมงานตอบรับไม่ทันเลยจ้า รอบนี้แม่เสร็จระบบดูดไว้ให้ ใครสนใจพิมพ์ ซี เอฟ เว้นวรรคโอเค เดี๋ยวจะให้ทีมงานรีบตอบกลับนะคะ อยากปั๊วปังปุริเย่มาได้เลยจ้ะ ใครอยากเป็นเศรษฐีชั้นนะสิชั้นนะสินะคะ แถมยังมีแคปชั่นในภาพด้วยว่ารับสมัครตัวแทนสายตรงทีมแม่ แฮชแท็ก ทีมแม่พลอยพันล้าน ดิไอคอน สนใจพิมพ์ ซี เอฟ โอ เค นะคะ แล้วก็บอกว่าตัวแทนแม่เรียนออนไลน์ วี ไอ พี ส่วนหลังบ้านอีกคนหนึ่งที่ถามถึงกันเยอะมากนะคะ นั่นก็คือแฟนหนุ่มของมินพีชยานั่นเองนะ ว่าสรุปมีส่วนร่วมหรือเปล่านะคะ เพราะว่าก็มีคนขุดจนลุกลามอีกนั่นแหละนะคะ ก็ไปเจอภาพนี้เข้านะคะ เป็นภาพทีมบริหารชุดใหญ่ของ The Icon Group ค่ะ ซึ่งก็มีลิสต์รายชื่อนะคะ อยู่ในนั้นด้วยรวมไปถึงหนึ่งคนที่ถ่ายรูปรวมอยู่ก็คือแฟนของมินพิชยานางเอกดังนั่นเอง สื่อมวลชนเคยถามเรื่องนี้แล้วนะคะ ว่ามินคิดยังไงถึงกล้าจะดึงแฟนเข้ามาด้วยนะคะ เธอก็ตอบว่าบางครั้งคุณเควินเนี่ยไปด้วย เธอเลือกสถานการณ์ไม่ได้ บางทีเขาก็มาขับรถให้เวลามินไปไหน เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณเควินไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้นะคะ เธอก็ออกมาปฏิเสธแทนแฟนหนุ่มแล้วนะคะ แต่ว่าก็มีการจับโยงตั้งคำถาม เพราะว่ามีภาพของแฟนหนุ่มของเธอเนี่ยอยู่ในเฟรมเดียวกันด้วยนะคะ แล้วก็หากย้อนไปนะคะ มินพิชยาชี้แจงว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้นะคะ แต่ว่าในภาพมันดูสวนทางมากๆ เพราะว่าบอสพอลเองดังไปโพสต์ว่าใครเป็นใครกันบ้างไปดูรวมภาพผู้บริหาร The Icon Group สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งแฟนก็ยืนหลายอยู่ในนั้นด้วย ข้างๆคุณแซมแล้วก็คุณพอลแล้วก็คุณมินนั่นเองนะ ส่วนประวัติของแฟนหนุ่มนะคะ ก็ถือว่าดีเลยทีเดียวค่ะ เควินนะคะ หรือว่าเคเควินตีระวัฒนานนท์ค่ะ เป็นหนุ่มเชียงใหม่ปัจจุบันอายุ สามสิบ กว่านะคะ แล้วก็จบจากคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญค่ะ ปัจจุบันก็เป็นนักวิทยากรสองภาษาในเมืองไทยด้วย แล้วก็เป็นนักธุรกิจค่ะ นั่งตำแหน่ง Marketing Director ของ เอส ซี จี Home ขอนแก่นด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้ก็เคยออกงานกับสาวมินพิชยาอยู่บ่อยๆค่ะ แล้วก็ยังเขาเรียกว่าใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ เห็นจากในอินสตาแกรมไม่ว่าจะชอบไปเที่ยวนะ ตีกอล์ฟกินอาหารอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะมีภาพหวานๆคู่กันอยู่ตลอด ซึ่งทั้งคู่เริ่มจากเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะ แล้วก็รู้จักกันมาเป็นสิบกว่าปีเลยทีเดียวค่ะ จนหลายคนก็เชียร์คู่นี้นะคะ อย่างเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันยี่สิบสี่ นี่เองนะคะ ก็มีการโพสต์รูปคู่กันแบบชัดๆค่ะ เอฟ ซี ก็มาแห่กันมาใหญ่เลยนะคะ ในนั้นก็มีกันกันตถาวรด้วยมาลงว่าแต่งเลยแต่งเลยนะคะ รวมถึงบอสพอลที่คอมเมนต์ว่ารอการ์ดงานแต่ง งานนี้ก็ต้องลุ้นนะคะ ว่าคนใกล้ตัวจะมีเอี่ยวหรือเปล่า แต่ว่าทั้งกันและมินเองก็ปฏิเสธหัวชนฝาเลยก็คงไม่อยากให้คนรักต้องมาเดือดร้อนนะคะ แต่เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คงสืบสาวราวเรื่องกันต่อไป ทุกคนอยู่กับดราม่าซีนซีนนี้ไปต่อค่ะ